สวัสดีจ้า มาเปิดคลิปกันที่ บนบ้านนะคะ ตอนนี้เดินขึ้นมาเก็บผักแพวนะคะ จะพาพี่น้องกินเมี่ยงอีกแล้ว ผักแพวกำลังงามจ้า โห เห็นใบเขียวแบบนี้แบบว่า จัดเมี่ยงแล้ว <laughs> นี่ค่ะ มีอยู่สี่พุ่ม เอ้ย สี่กระถางนะคะ เนี่ยก็ดูแลเขาอย่างดีนะ เอาไว้ใส่ลาบใส่ก้อยใส่ ต้มยำทำแกงได้หมดแหละ ผักแพวหรือว่าผักไผ่นะคะ ตอนนี้มาอยู่ด้านบนค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าครัวนะคะ เพราะว่าอากาศมืดมากวันนี้จ้ะ ออกไปด้านนอกไม่ได้จ้ะ คุณเลมโบ้ก็ดูกีฬาอยู่นะคะ เมื่อกี้กำลังจัดอาหารอยู่ เสียง โทรศัพท์ดังมาสองครั้ง คุณเลมโบ้รับ ฮัลโหล ฮัลโหล แล้วก็ ไม่พูดนะ ก็เลย แกก็สงสัยว่า เอ้า ทำไม นั่นก็คือเบอร์แม่ย่านะคะ ท่านโทรมาแล้วท่านก็ไม่พูด คุณเลมโบ้ก็ บ่นพึมพำพึมพำหอมก็บอกว่าท่านอาจจะนั่งทับ โทรศัพท์ก็ได้ แกก็กังวลนั่นแหละว่า เอ๊ะ โทรมาแล้วก็ไม่พูดไม่คุยอย่างนี้แหละ เพราะตอนนี้แม่ย่ายังอยู่โรงพยาบาลจ้ะ เราก็ไปเยี่ยมไม่ได้นะ ตามที่ผักกาดหอมบอกเอาไว้นะว่า กลัวจะเป็นโรคติดต่อนะคะ คือไม่ได้กลัวเราไปติดต่อคุณย่านะ คือกลัวแม่ คุณหมอท่านบอกว่ากลัวแม่ย่าน่ะจะมีโรคติดต่อ เพราะว่าท่านท้องเสียแล้วก็ท่านอาเจียนจ้ะ ทีนี้ พอ สักพักหนึ่งก็โทรมาอีกค่ะ คุณย่าก็โทรแล้วก็คุยกับคุณเลมโบ้บอกว่า ตอนนี้ฉันอยู่ที่บ้าน เอ็นหลา แล้วก็ อะไรนะ คุณน้าน่ะ ที่เป็นญาติของท่านน่ะ คุสตอฟชื่อยากเรียกยากมาก ก็คุยตั้งนาน คุณเรมโบ้บอกว่าอ่ะจะไปอยู่ที่นั่นได้ยังไง แม่อยู่โรงพยาบาลนะ คุยไปคุยมา วกไปวนมาแม่ย่าค่ะ ท่านก็คงจะ หลงน่ะ เบอร์ยานะ คุณเรมโบ้ก็ หงุดหงิดหายใจฮึดฮัดฮึดฮัดแบบว่า คิดมากนั่นแหละ หอมก็บอกใจเย็นๆ ใจเย็นๆอย่าเพิ่งคิดมาก เพราะว่าเราก็คิดมากอยู่แล้วอะเราก็เลยไม่อยากจะ ไปอุ้ยคิดมากตามแกค่ะ คนหนึ่งคิดมากคนหนึ่งก็ต้องห้ามค่ะ แม่เราเจ็บป่วยเขาโอนเงินให้เราทันทีเลย แม่เขาเจ็บป่วยเราไม่ได้มีเงินโอนให้ เพราะว่าแม่ย่ามีตังค์อยู่แล้วจ้ะก็ได้แต่ให้กำลังใจ ให้กำลังใจทั้งคุณย่าแล้วก็ลูกชายคุณย่านั่นแหละ ได้ผักแพรวละค่ะผักแพรวของเราก็กระถางที่5เริ่มจาก ได้ปลูกอีกนะคะเพราะว่าหอมก็ตัดเอาต้นแก่เข้ามาชำน้ำไว้นะคะชุดก่อนก็คือเอามอบให้แม่ขวัญสวีเดนไปนะจำได้ไหมคะไม่รู้น้องปลูกหรือเปล่าจ้ะ อันนี้ก็ลากยาวแล้วนะคะ ขอรีวิวต้นมะกรูดหน่อยจ้าเขาฟื้นแล้วนะจ๊ะ แต่ขอขอบคุณนะลูกสาว มะนาวหมูปิ้งเนาะ อวยพรมาให้บอกว่าขอให้ต้นมะกรูดแม่ฟื้นนะ เพราะว่ามีคนแนะนำมาบอกว่าถ้าเป็นหนามแล้วให้ตัดทิ้งนะตัดหนามทิ้งต้นตายเลยค่ะ ก็เหลือในส่วนที่เขียวอยู่ด้านล่างนิดนึงหอมก็เลย มาดูแลเขานะตัดเอากิ่งแห้งต้นแห้งออกให้หมดค่ะตอนนี้ฟื้นขึ้นมาแล้วนะคะ2ต้นด้วยค่ะ ต้นมะกรูดนะนี่ก็เด็ดใบได้แล้วแต่ว่าดูแลเขาไปก่อนจ้า จ้ามุมบ้านชั้น2นะคะมุมนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายให้พี่น้องชมนะคะเพราะว่ามันมืดด้านบนเราไม่ค่อยได้เก็บภาพนะวันนี้ใช้ไฟฉายค่ะนี่ไฟฉายส่องนะคะ จะให้ดูเจ้าขี้เหร่นะ ตรงนี้คือจะเป็นทางของเครื่องปรับอากาศเขาจะนอนอุ่นอยู่นี่นะคะ ค่ะแล้วก็ถ้าเขาหนาว ถ้าเขาร้อนไปเขาก็จะมีที่นอนของเขาอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ ตรงนี้จ้ะเขาก็จะอยู่แบบมุมส่วนตัวของเขานะที่นอนของขี้เหร่มีเยอะมากพี่น้อง ก็ฝากถึงน้องสุการดานันทโสนะ ถามบอกว่าเจ้าขี้เหร่คงหนาวแย่ เขาก็ มีมุมอบอุ่นเขานะคะ แต่เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันจ้ะเพราะว่า เดี๋ยวต้องไป ดูขนมจีนหอมตั้งเอาไว้ค่ะตั้งไฟเอาไว้ เพราะว่า ไฟมันก็ไม่ได้เดือดมากหรอกเพราะว่ามันเป็นเตาพิเศษเนาะ จ้ะนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะมุมใต้บันไดค่ะเป็นมุมของเจ้าขี้เหร่นะคะ เขา ก็จะนอนอยู่ตรงนี้นะมันเป็นทางของเครื่องปรับอากาศจะอุ่นนะคะ ถ้าเขาไม่ออกไปด้านนอกเขาก็มีจุด หนักเบาเขาอยู่ตรงนี้นะคะทำให้เป็น ที่เรียบร้อย ขนมจีนได้แล้วจ้า เราทำเป็นคำเล็กๆเอาไว้พอห่อได้ง่ายๆนะคะ ตามด้วยปลาซินที่เราไปตกมานะคะ รสชาติก็คือปลาทูนั่นเองจ้า อบหอมๆเลยครับ ที่แหว่งไปนี่คือแกะให้เจ้าขี้เหร่นะ ขี้เหร่ไม่ค่อยชอบปลาจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ที่เราตำไว้จ้ะ ตำไว้เยอะนะคะ ขวดนี้เราเทหมดแล้วจ้ะ แล้วก็ยังมีขวดสแตนบายอยู่นะคะตำครั้งเดียวค่ะ เก็บไว้ได้นานเลยนะคะ เราทำไว้รสจัดจ้านมากแล้วนะคะ วันนี้ก็ยังจะเพิ่มมะนาวลงไปอีกจ้ะ แล้วก็เรามาจัดผักกันนะคะ นี่ก็เป็นผักสลัดจ้า ผักชีไทยค่ะ ชีน่าโคนค่ะ ผักกาดขาวนะคะ ผักแพรวนะคะ หอมมากเลย วันนี้ก็เดี๋ยวจะมีผลไม้มาไว้แก้เผ็ดด้วยนะคะ ก็มีอะโวคาโดแล้วก็แตงน้ำผึ้งหรือว่าแคนตาลูปนะคะ Good. อ๋อ varsågod.
Tack.
เมื่อกี้เอาไปให้ชิมหน่อยนึง
I love mak.
Hon har ringt mer eller? Ring mer eller morsan?
Va?
Hon ring mer eller inte?
Hon har ringt mer.
บอกว่าคุณย่าโทรมาอีกไหม Varsågod. ถามว่าคุณจะทานอีกไหม ชอบซื้อแล้วไม่ชอบทานจากผลไม้นะ น้องจ๋ามาทานด้วยกันนะคะ ตอนนี้แบบว่าจัดไปน้ำลายสอไปจ้ะ มาจ้า มาทานด้วยกันจ้าพี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บนัวนัวคำใหญ่ๆโตๆอีกแล้ว วันนี้พยายามหยิบขนมจีนน้อยหน่อย โหปลาทูยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ผักแพรวแล้วก็ ผักชีไทยค่ะ ลมอื้ออึงเลยค่ะ หิมะคงจะละลายเร็วเพราะว่า ลมพัดแรง แซ่บเลยค่ะ ไม่แซ่บไม่เผ็ดเปรี้ยว มันก็ไม่อร่อยจ้าเมี่ยงเนาะเพราะว่ามันมีผักเยอะค่ะ จัดได้พอดีคำเลยเนาะ <laughs> จัดได้พอดีคำค่ะ วันนี้ทำขนมจีนคำน้อยหน่อย เมื่อกี้คุณเลมโบ้เอาจาน มาคืน ครัว อาหารของเขานะคะ มาชะโงกดูถามว่าเอาสักคำไหม หันหลังควับเลย <laughs> กินเผ็ดไม่ได้จ้ะ หิมะก็ตก แถมยังมีฝนอีก <laughs> อากาศหนาวๆจ้ะ เราอยู่บ้านป่าบ้านเขาของเมืองนอกพี่น้อง มันไปหากินนอกบ้านลำบากจ้ะ ต้องมีไว้ในบ้าน วันนี้ก็จัดแซ่บอย่างนี้แหละ กินแล้วมันเพลินจ้ะ กินแล้วมันเพลิน หยุดยาก เมนูเพื่อสุขภาพนะคะ ทานผักทานปลาจ้ะ ใจไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ เผ็ดมากค่ะ ห้องครัวไทยเล็กๆ ไม่มีอดจ้ะ เห็นไหมกระติบข้าวเหนียว ลูกข้าวเหนียวจ้ะ ติบข้าวเหนียวแถมยังมีปิ่นโตกาไก่ด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่ออนนิชาศรีสว่างนะคะ มอบให้มาจากเมืองไทยจ้ะ ปิ่นโตกาไก่ พอน้องออรอนเปิดไม่เป็นปิดไม่เป็น <laughs> ขำ กระปุกปลาร้าก็มานะคะ กระปุกปลาร้าก็ตั้งอยู่ ปลาร้าดิบนะ ยังไม่ได้พัชไลยังไม่ได้ต้ม ปลาก้างอ่อนนะคะ ขนาดทำปลาร้า แล้วนำมาต้มก้างหายไปหมดเลยค่ะ สุดยอดจริงๆ กินปลาทั้งก้างแคลเซียมสูงเนาะ โอ้ ช่ำๆเลยครับ ทำเป็นคำเล็กๆ หยิบง่ายจ้ะ ถ้าทำแบบว่าเป็นก้อนใหญ่ๆ ต้องเข้าใจว่ามือเราไม่ว่างนะ มืออีกมือหนึ่งจ้ะ ทำกินเองเนาะ มีเวลาก็ประดิษฐ์ประดอยมันไปจ้ะ ทำค้าทำขายก็ไม่ได้ทำแบบนี้หรอกค่ะ หอมผักแพรว เสียงลมอื้ออึงจ้ะ มืดมองไม่เห็น เดือนเห็นดาวจ้ะ ปีนี้อากาศหนาวไม่เหงาอยู่บ้านเนาะ เพราะว่ามีคุณแลมโบ้อยู่เป็นเพื่อนค่ะ อบอุ่น แกดูแลเรื่องฟืนไฟ ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ห่วงใยค่ะ เรื่องอากาศปรวนแปรเรื่องความเหน็บหนาวนะ น้องเสน่ห์หวังชุ่มกลางอยู่ทางเยอรมนี บอกว่าโอ้โหพี่ปีนี้หนาวมาก ตอนนี้ก็หิมะตกหนัก ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกท่านเลยนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับความห่วงใยมานะ ทุกท่านเลยแล้วก็น้องเสน่ห์หวังชุ่มกลางด้วยค่ะ น้องวันเยอรมนีกลับเมืองไทยวันที่ 5-6 ป่านนี้คงอยู่แถวเกาะสมุยแล้วค่ะ ก็ฝากบอกว่ากินอาหารไทยเผื่อพี่ด้วยเนอะน้องวันเอ้ย หรือเจ้าของโปรไฟล์ว่าอีริกนะคะ สามีของน้องจ้ะ ปลาเราก็ <coughs> อบเกลือนะคะ แล้วก็บ้างไว้เรียบร้อยละ ยังมีเมนูในใจเยอะพี่น้องตามวัตถุดิบที่มีนะคะ จะแทบไม่ทันเลยล่ะค่ะ ต้องฝากบอกพ่อบ้านว่าอย่าแวะซื้อนะ อย่าเข้าตลาด <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยว เพลินซื้อเพลิน เพราะว่าแกไป ลงยิมจ้ะ หอมมัน ปลามันมากค่ะ <coughs> เคี้ยวเจอกระดูกกลางก็ยังกรุบกรุบ อร่อยเฉย <laughs> ไม่แข็งค่ะ เรียกได้ว่าทานได้ทั้งตัวเลยปลานี้ ปกติก็กลัวก้างนะ <laughs> แต่ปลาชนิดนี้เนี่ยดูค่ะ นี่ ท่อนหางอ่ะ อร่อยจริงๆ ปลาซิ้น ที่เขาเอาทำ ปลาซิ้นนั่นแหละ เหมือนปลาเขาเรียกปลาร้าสวีเดนนี่แหละค่ะ ที่เขาทานกับ มันฝรั่งต้มนะคะ คำนี้ใส่น้ำจิ้มแบบฉ่ำเลยนะ เอาให้ย้อยเลย วันนี้ดื่มน้ำบ่อธรรมดาธรรมดานะคะ มีคอมเมนต์ถามมาว่าคำว่าน้ำบ่อนี่ใช่น้ำบาดาลไหม น้ำบ่อก็มาจากบาดาลนั่นแหละค่ะ น้ำจากดินนะคะ จาก น้ำแร่เลยที่นี่ อยู่บนภูเขา พี่ละออกมาบอกอร่อยมาก คือน้ำมันไม่กร่อยนะจ๊ะ ทานอะโวคาโดก่อนเฉยเลย โอ้ ถึงว่าคุณแลมโบ้มาเอารอบสอง หวานและหอมมาก โอ้โห อร่อยจริงๆ มีคอมเมนต์แนะนำมานะคะว่าทำไมไม่ปลูกกินเองนะคะ แคนตาลูปแล้วก็แตงโม ที่นี่ปลูกไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าหนาวมาก่อนค่ะ ปลูกแค่ขึ้นแค่คืบกว่าๆนี่หนาวมาแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศมันหนาวมาก มันไม่เหมาะกับการ ปลูก พืชผักที่จะต้องเป็นเถาแล้วต้องมาติดลูกอย่างเงี้ยค่ะ มะเขือเทศก็บางปีก็ ทานได้แดง บางปีก็ไม่ทานได้แดง เพราะว่าที่นี่มันไม่มีแสงอาทิตย์นะคะ มันหนาวจ้ะ ปลูกไม่ได้ แล้วก็แนะนำบอกว่าทำไมไม่ปลูกกล้วย เองไม่ได้กิน กล้วยก็ได้กินใบ เห็นคนอื่นเขาปลูกยังได้ใช้ใบ ไอ้แค่ทำเอาใบมาห่อใบตองอ่ะ มันก็คงจะปลูกได้ มันปลูกไม่ได้จ้ะ ถ้าปลูกได้นะ ไม่ต้องมานั่งโอดควรว่าไม่มีใบตองห่อกล้วยหรอกจ้ะ ที่บ้านเราอ่ะ อากาศมันร้อน แล้วก็เมืองอื่น ที่คุณไปเห็นน่ะ มันเป็นเมืองร้อนจ้ะ ยิ่งอยู่ทางบ้านเรานะคะ เอาต้นมันมาสับให้หมู ไอ้ส่วนที่ โคนมันแค่มีรากเส้นสองเส้น โยนไปตรงไหนมันก็ขึ้นจ้ะ เพราะว่ามันอยู่ ในภูมิประเทศที่มันควรจะขึ้นนะคะ อยู่เมืองนอก ก็ไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันทุกประเทศนะคะ อากาศค่ะ โอ้ย ถ้าตามที่แนะนำมาบอกทำไมไม่ปลูกกล้วย ทำไมไม่ปลูก แม้กระทั่งทุเรียนค่ะ <laughs> ถ้ามันทำได้ขนาดนั้น โอ้โห ไม่ต้องมานั่งอดอดอยากๆนะคะบ่นว่าอันนู้นก็แพงอันนี้ก็แพงอยู่อย่างนี้แหละค่ะ เข้าใจตามนี้เนาะไม่ได้ดราม่านะคะ เพียงแต่อธิบายให้ฟังเฉยๆว่ามันปลูกไม่ได้จ้ะเดี๋ยวจะมีคอมเมนต์เข้ามาอีกกับอีแค่แคนตาลูปหรือว่าแตงโมทำไมปลูกกินเองไม่ได้ทำไมต้องซื้อ อย่าว่าแต่แคนตาลูปแตงโมเลยค่ะ ฟักทองหอมยังปลูกไม่ได้กินลูกเลยนะ มาแค่ลูกเขียวๆพอได้ใส่แกงหน่อไม้อยู่ครั้งหนึ่งนะ จากนั้นก็ไม่ทันเลยสครวตหรือว่าซูกินี่เหมือนกันค่ะ ปลูกอยู่ปีเดียว จากนั้นก็ไม่ทันได้กินเลย เพราะว่ามันจะต้องรอจังหวะให้อากาศมันเริ่มอุ่นแล้วเราก็ต้องเริ่มลงแต่บางปีพอเราเพาะไว้ลงไว้ความหนาวมาอีก มันก็ตายหมด มันไม่ได้จังหวะ มันก็ไม่ได้ขึ้นมาให้เรากินนะคะลำบากมากนะ กว่าจะทำปลูกพืชผักมาได้กินนะ แล้วก็ได้ให้พี่น้องได้ชมวิถีชีวิตค่ะลำบากลำบากมาก เพราะว่าเรื่องสภาพดินฟ้าอากาศจ้ะถ้าดินฟ้าอากาศเหมือนที่อื่น หรือว่าอากาศร้อนนะอู้ได้ปลูกได้ขายเลยค่ะ แต่ว่าในประเทศสวีเดน เดี๋ยวจะสงสัยว่าทำไมคนอื่นเขาปลูกได้ อันนั้นคือเขาปลูกอยู่ในจุดที่เขาปลูกได้ มันทำเลมันไม่เหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งถ้าเขาปลูกขายมันมีทุกอย่าง เพราะเขามีโรงปลูกผักเขามีเครื่องทำความอุ่นให้ผักนะคะ ดูแลกันในเรือนกระจก ดูแลกันใน växthus นะคะ แต่ว่าสวนของเรานี่คือเราปลูกธรรมชาติจริงๆค่ะ อยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศอย่างที่เห็นนี้จริงๆนะคะ เราต้องขอขอบพระคุณที่แนะนำมานะคะ ก็เป็นห่วงเป็นใยเนาะกลัวแม่บ้านสวีเดนคนนี้จะอดค่ะ ก็ไม่อดเราไม่ได้กินอย่างหนึ่งเราก็กินอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะซื้อบ้างในช่วงที่มันไม่มีกินค่ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะคะ ทั้งความห่วงใยในเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศค่ะ ห่วงใยเรื่องการปลูกพืชผักไว้กินด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกความห่วงใยค่ะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ที่สำคัญคืออยากจะให้ติดตามชมคลิปอย่างมีความสุขค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ